มีคนบอกว่า คนที่อยู่กับเราทุก7 ปีจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คนที่ไม่เคยรู้จัก ก็อาจกลายเป็นคนที่เรารู้จักและสนิทสนมด้วย แต่คนที่เรารู้จัก วันหนึ่งอาจเป็นคนที่เราแทบไม่อยากเห็น และไม่อยากรู้จักเลย ชีวิต มักมอบบทเรียนต่างๆให้เราเสมอ บางคนผ่านเข้ามาเพื่อให้เรามีความสุข บางคนผ่านเข้ามาเพียงแค่ให้เราเป็นความทรงจำดีๆต่อกัน และบางคนผ่านเข้ามาเพื่อให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับเรา ทุกช่วงของชีวิตมีบททดสอบ และมีบทเรียนให้เราเสมอ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเหตุการณ์เหล่านั้นยังไง และจะนำบทเรียนเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเราให้มีคุณค่า และมีความเข้มแข็งทางใจได้มากแค่ไหน เพราะชีวิตอยู่ที่เราเลือกและกำหนดเอง